สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ผมตั้งชื่อเป็นประเด็นเอาไว้ว่า สิ่งแรกที่ต้องสู้คือการสู้กับตัวเองครับ ครับ การให้กำลังใจกันนะครับ ให้สู้ต่อไปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าในยามที่ใครสักคนหนึ่งต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤต จนอาจจะทำให้ถึงกับหมดกำลังใจในการที่จะ ก้าวเดินต่อไปนั้น หากได้รับการให้กำลังใจก็อาจจะทำให้มีกำลังใจที่จะ ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปก็ได้ครับ กับกรณีที่ มีคำพูดของคุณหญิงพจมาน ตามข่าวนะครับ ที่บอกว่าคุณหญิงนั้นไปพูดกับบรรดาสสของพรรคเพื่อไทยให้กำลังใจสสทุกคนว่าขอให้สู้ๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุณทักษิณ ต้องเข้าไปอยู่ในคุกที่เรือนจำคลองเปรม ก็แสดงว่าครอบครัวชินวัตรนั้นยังไม่วางมือจากการเมือง คุณทักษิณนั้นยอมติดคุก เพื่อที่จะหวังว่าจะกอบกู้พรรคเพื่อไทยจากวิกฤต แต่ดูเหมือนว่าจะไม่พอนะครับ จนกระทั่งคุณหญิงเองนั้นก็ต้องออกมา เล่นเองด้วย ก็คงต้องตามดูกันต่อไปนะครับว่าคุณทักษิณ ที่อยู่ในเรือนจำคลองเปรมกับคุณหญิง ที่อยู่ด้านนอกนั้นจะประสานมือกันเพื่อกอบกู้พรรคเพื่อไทยได้อย่างไรครับ โดยส่วนตัวนั้นผมไม่ห่วงเรื่องกระสุนนะครับ แต่ห่วงเรื่องกระแส เพราะว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น ทั้งกระสุนและกระแส ต้องมาด้วยกันนะครับ หากแต่การสู้ๆของคุณหญิง พจมานนั้น ผมเห็นว่า อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าจะมีคำแนะนำจากผม ก็คือผมเห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นอย่าเพิ่งคิดไปสู้กับพรรคการเมืองอื่นๆเลยนะครับ สิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยควรทำหรือควรสู้ก็คือ การสู้กับตัวเองก่อน เพราะอะไรครับ เพราะว่าจากการที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ นะเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้ คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีคุณทักษิณเข้ามาก้าวก่ายในฐานะของสทร นโยบายที่ทำนั้นนะก็ส่วนใหญ่ถ้าทำไม่ค่อยได้ หรืออาจจะไม่ได้ทำ รวมถึงนโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะทำอยากทำแต่ประชาชนนั้นไม่เห็นด้วย ก็ก่อให้เกิดปัญหานำมาซึ่งความตกต่ำของพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นคลิปที่คุณแพทองธารคุยกับนายฮุนเซน แล้วก็ในกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งให้คุณทักษิณกลับไปติดคุกหนึ่งปีตามพระบรมราชโองการ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมมองว่าครอบครัวชินวัตรนะครับ รวมถึงคนรอบๆตัวเนี่ยนะครับ จะต้องตกผลึกนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ตกผลึกนะในสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำถึงที่สุดในวันนี้ มันเกิดจากปัญหาที่แท้จริงนั้นคืออะไร แต่ยังคงจะเดินเกมการเมืองในรูปแบบเดิมๆ ก็คือไม่ไว้ใจคนอื่นนะว่าแล้วก็มองนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นสมบัติของตนเอง คนที่จะมาทำหน้าที่นำในพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้องเป็นคนในตระกูลหรือเครือญาติเท่านั้นจึงจะสามารถไว้วางใจได้นะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์หรือแม้แต่บริบทของเหตุการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยยังไม่ตกผลึกในความคิดในปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้ายังคงสู้ในรูปแบบเดิมๆที่ผ่านมา ผมก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่น่าจะไปรอดได้นะครับ เผลอๆอาจจะมีความเป็นไปหรือมีเหตุอันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกำลังมีการดำเนินการอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับ ครับ มีภาษาอังกฤษอยู่ประโยคนึงนะผมก็จำขี้ปากเข้ามาพูดนะครับนะคือคำว่าคือประโยคที่ว่า the river has no return ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นประโยคที่ผมคิดว่าเราตั้งทุกคนนั้นเข้าใจความหมายของมันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ The river has no return นั้นนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วสำหรับตัวคุณทักษิณ คุณแพทองธารรวมถึงพรรคเพื่อไทยนะฮะผมว่าเป็นเรื่องยากนะครับนะที่ จะกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ แม้จะแค่ทำให้หนักเป็นเบานี่ก็ก็ยังยากนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ ไม่มีปัญหาใดที่ถึงทางตันครับ เพียงแต่ว่าเราจะสามารถมองเห็นทางออกของปัญหานั้นได้หรือไม่เท่านั้นเอง หรือเราจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้หรือไม่เท่านั้นครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับ ในยามนี้ แม้จะยังหาหัวหน้าพรรคมาแทนคุณแพทองธารก็ยังยากเลยครับนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่เขาเป็นคนดีมีฝีมือมีภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยนะครับ ผมมองว่ายังไม่ยังไม่แน่ใจครับว่าคนดีคนมีฝีมือมีภาพลักษณ์ที่ดีนะเหล่านั้นเขาจะยอมมาเสี่ยงกับพรรคเพื่อไทยที่ตกต่ำถึงขั้นสุดๆอยู่ในขณะนี้หรือไม่ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ คุณแพทองธารนั้นเอาจริงๆนะครับ เธอไม่อยู่ในสภาพที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะนำทัพไปหาเสียงในการเลือกตั้งในครั้งต่อไปได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าขืนให้เป็นให้นำทัพ ผมว่าตกม้าตายตั้งแต่เริ่มต้นทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าที่คุณแพทองธารยังไม่ยอมลาออกหรือนะผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนั้นยังไม่ให้คุณแพทองธารลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนั้น ผมมองว่าเพราะว่ามันยังหาคนที่จะมาแทนไม่ได้ครับ แล้วก็คนที่จะมาแทนนั้นจะต้องเป็นตัวจริงนะครับ คือเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงครับ ที่จะต้องเป็นคนนำทัพเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้านับเวลานั้นก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนครับ ตามเงื่อนไขของการเป็นรัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะมันต้องเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริง แล้วก็อาจจะไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องใช้หัวหน้าพรรคชั่วคราว เหมือนในหลายครั้งเหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นตัวจริง เป็นของจริง และไม่มีแผล แต่จากพฤติกรรมที่ผ่านมาของคุณทักษิณเนี่ยนะเราลองไปทบทวนดูนะครับ หากจะให้ใครหรือให้คนไหนคนใดคนหนึ่งในครอบครัวมาเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือมาเป็นแคนดิเดตนายกก็ตามเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่นั้นจะไม่เปิดตัวก่อนเวลาอันสมควรครับนะเพื่อป้องกันความบอบช้ำ เพราะถ้าเปิดตัวมานั้นแน่นอนครับก็ต้องมีคนไปขุดไปคุยนะคนเรานั้นไม่มีใครบริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มันต้องมีปัญหานะเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาขุดคุยนานความบอบช้ำก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะจะยังไม่เปิดตัว เร็วเกินไปหรือในตอนนี้ นะไม่ว่าคนที่สังคมพูดถึงนะจะเป็นบรรดาลูกๆที่เหลืออยู่ของเอ่อคุณทักษิณ นะหรือเขยทั้งสองคนหรือแม้แต่หลาน นะครับก็ยังไม่รู้ว่า หวยจะไปตกไปออกที่ใคร นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเร็ววันนี้โดยส่วนตัวนะครับน่าจะยังไม่มีการประกาศนะชื่อคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นมาแทนคุณแพทองธารครับแต่นะอาจเป็นไปได้ครับที่จะแต่งตั้งคนมารักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปพลางก่อนเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ ถ้ามันไม่มีกฎหมายใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณแพทองธารจะต้องพ้นจากหัวหน้าพรรคกรณีถูกศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับหรือไม่ก็ ให้คุณแพทองธารนั้นนะครับนั่งรักษาเก้าอี้ไปก่อนเรื่อยๆครับ นะฮะพอถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะเปิดตัวเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเหมือนการเปิดตัวคุณยิ่งลักษณ์หรือแม้แต่การที่จะเลือกคุณแพทองธารมาเป็นนายกแต่เดิมก็ไม่ใช่ชื่อคุณแพทองธารแต่เป็นชื่อคุณชัยเกษมนะครับก็จะเปิดตัวแล้วก็อาจจะมีการทำ พี อาร์ อย่างยิ่งใหญ่เหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับนะไม่ให้มีใครไปขุดเอาแผลที่อาจจะมีอยู่ขึ้นมาทำให้บอบช้ำครับนะเหมือนในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ครับนะประกาศตัวปุ๊บก็หาเสียงไม่กี่วันนะก็ได้รับความสำเร็จครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ผมมองว่าเรื่องราวของ <coughs> โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ กับคลิป การพูดคุยระหว่างคุณแพทองธารกับนายฮุนเซนนั้น ได้ทำลายความเชื่อมั่นและก็ความเชื่อถือความเชื่อใจของประชาชน ที่เขาอยู่ตรงกลางๆนะครับ นะ แล้วก็ที่เป็น เอฟ ซี นะที่มีต่อตัวคุณทักษิณนะครับมีต่อตัวของคุณแพทองธารและมีต่อพรรคเพื่อไทยไปอย่างมากมายคือมันหายไปเยอะนะครับนะ เพราะฉะนั้นการกลับมาเพื่อที่จะติดคุก ของคุณทักษิณ นะในขณะนี้นั้นผมไม่แน่ใจครับว่ามันจะก่อให้เกิดมรรคเกิดผลในทางการเมืองอย่างไรกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหรือไม่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคำสั่งของศาลฎีกาเนี่ยนะครับ จะมี after shock อะไรตามมาที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณ อีกบ้างครับ กรณีคุณหญิงพจมานและลูกๆนะครับ ย้อนกลับไปตอนคุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ผมมองว่าการที่คุณหญิงและลูกๆครับผมไม่ทราบไปเยี่ยมหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เคยมีข่าว ก็สรุปว่าอาจไม่ได้ไปเยี่ยมแล้วกันครับการที่คุณหญิงนะแล้วก็ลูกๆเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ ตลอดเวลาที่คุณทักษิณนั้นอ้างว่าป่วยหนักวิกฤตอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจที่ชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับ ผมมองว่าไม่ถือเป็นเรื่องผิดปกตินะครับเพราะว่า คุณหญิงและลูกๆนั้นย่อมทราบดีครับว่าคุณทักษิณนั้นป่วยหนักวิกฤตจริงหรือไม่ หรือถ้าไปแล้วในอนาคตมันเกิดเป็นปัญหา จะลุกลามมาเกี่ยวข้องกับคุณหญิงและลูกๆคนอื่นหรือไม่ ผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่คุณหญิงและลูกๆบางคนไม่ไป แต่ในกรณีถ้าคุณหญิงและลูกๆไม่ไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำคลองเปรมในวันแรกที่สามารถเข้าเยี่ยมได้ ถ้าไม่ไปนะผมถือว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับ เพราะว่าคราวนี้คุณทักษิณนั้นติดคุกจริงครับ ไม่มีตัวแสดงแทน นะซึ่งผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมลูกชายคนโตของคุณทักษิณนั้นไม่ไปเยี่ยมคุณพ่อพร้อมๆกันกับคุณแม่และน้องทั้งสองคน หรือว่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ นะถูกวางตัว เอาไว้แล้วนะ ถูกวางตัวไว้แล้วก็เลยไม่อยากให้ไปนะครับซึ่งถ้าตรรกะที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นจริงครับคือถูกวางตัวไว้แล้วก็เลยไม่ให้ไปเยี่ยมคุณพ่อเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับ นะเพราะว่าความห่วงใยความกตัญญูกตะ ความกตัญญูกตเวทิตานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับที่บุตรพึงมีต่อบุพการีของตน ดังนั้น นะการที่คุณหญิง พร้อมลูกๆไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำคลองเปรมในวันแรกที่นะ ที่ที่เรือนจำอนุญาตนั้นผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็สมควรที่จะทำ ไม่ว่าการไปเยี่ยมนั้นจะมีเจตนา นะทางการเมืองแอบแฝงอยู่หรือไม่ก็ตามนะครับ ทีนี้ต่อกรณีที่มีข่าวว่าคุณหญิงพจมาน ไปพูดกับสสของพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมบอกว่าเป็นไปตามข่าวนะครับนะ มีข่าวมาว่า ให้กำลังใจครับขอให้สู้ๆ ก็ผมมองว่าก็เป็นสิ่งที่ทำได้ครับ เพราะว่าในสถานการณ์หรือในสภาวะสภาวะวิกฤตอย่างนี้ครับ การให้กำลังใจกันนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญ หากแต่คุณหญิง นะ ถ้าคุณหญิงกระโดดลงมาจัดการการเมืองด้วยตัวคุณหญิงเอง แบบที่คุณทักษิณทำในอดีตที่ผ่านมานั้น นะแน่นอนครับเป็นสิทธิ์ของคุณหญิงที่จะทำได้ เพราะว่าคนในครอบครัว นะครับ เนี้ยนะครับ ก็มองอยู่แล้วครับมองว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง ที่ได้ลงทุนลงแรงมาตลอดตั้งแต่ต้นครับ นะไม่เคยวางมือเลยครับในทุกเรื่องครับนะส่วนลงทุนลงแรงเรื่องอะไรบ้างนั้นก็ผมว่าคนไทยทั้งประเทศทราบดีครับ หากแต่ว่าถ้าคุณหญิงกระโดดลงมากำกับ นะด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ คุณหญิงต้องต้องยอมรับ นะแรงกระแทกที่มันอาจจะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับ นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมว่าสังคมเขาก็รู้นะครับว่าคุณหญิงนั้นอยู่เบื้องหลังการเมืองของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดครับ แต่ก็เป็นการอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆอย่างไม่ออกหน้านะครับสังคมก็เลยไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ถ้าครั้งนี้คุณหญิงออกมาเดินเกมอย่างเปิดเผย ผมมองว่า พรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องเตรียมองครักษ์พิทักษ์คุณหญิงพจมานเอาไว้ให้ดีนะครับ ก็พูดคุยกันเท่านี้ครับด้วยความห่วงใยครับขอบคุณและสวัสดีครับ